โหช็อตเด็ดนะครับ3ตัวเลยนะครับลูกนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม
โอ้ตัวเริ่มเห็นไหม
ตายนะครับ ตัวใหญ่ไปนะครับเรา ไปกู้ปูกันหลังจากเมื่อวานเรายังโยนไว้ต่อ <coughs> กับผมอ้วนคนทำกินนะครับ วันนี้เรามากู้ปูกัน น้ำกำลังขึ้นครับ ลูกแรกนะครับ ตาแนว ตายหนอง ตัวแรกตายนะครับปู น้ำไม่ดีครับ ปูตายหมด นี่ปลากระบอกที่เราไปทอดมากันนะครับ เอามาทำเป็นเหยื่อปูซะ ว่าจะเอาหลอบไปดักข้างบนต่อใส่ไม่ดักละน้ำไม่ดี ปูตายลูกแรกกับปูตายละ ลูกที่สองนะครับจะมีตัวไหม ตายเหมือนกันครับตัวเล็กตัวน้อยตายหมดแปลก ไม่รู้มันเป็นไงตาย ก็งงอยู่นะครับอย่างนี้ แล้วก็ใส่เหยื่อทิ้งไว้เลยนะฮะ ไว้เรามากู้พรุ่งนี้มากู้ใหม่ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นไงปูตายสองลูกตายสองลูกเลย สองลูกข้างบนนี่ แล้วเดี๋ยวเราไปกู้กันข้างล่างเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดักทิ้งข้างล่างโน่นอีกสัก7-8 ลูก เลือกตั้งใจมาดักข้างบนข้างบนแลน้ำไม่ดี แม้แต่ลูกปูยังตาย แลจะไม่ work เท่าไหร่ เนี่ยฮะตายหมดไม่เหลือ ลูกที่สามก็ตายนะครับ แย่เลยอย่างงี้ นี่ปลากระบอกแล้วนะครับนี่ หั่นครึ่งครับประหยัด เดี๋ยวปูตายๆนี่เรา เก็บไว้เดี๋ยวไปทำคลิปดักปลาไหลนะครับ ลองใช้ปูดำไปดักดู ไปอีกลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง บนไม่ work สามลูกสามตัวแต่ตายหมดนะ มานะฮะลูกที่สี่ ลุ้นกัน โอ้ยลูกที่สี่ตัวใหญ่ด้วยตายเหมือนกัน
โอ้ตัวเริ่มเลยนะ
ตายนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับเสียดาย แย่ครับอย่างนี้ โอ้หมดกันแต่เมื่ออย่างนี้ก็ วิยางปิว แต่ได้นะครับตัวใหญ่ก็ตายตัวเล็กก็ตาย โยนไว้นะครับ ลองดูถ้ามันตายอีกก็ต้องเก็บแล้วครับ ไม่ไหวไม่คุ้มค่าเหยื่อ ดีนะเหยื่อไม่ได้ซื้อเหยื่อเราไปหาเอง
โอ้
เอ๊ะทำไมปูมันตายหมดปะเนี่ย ตรงนี้ก็ตายนะ ลองดูอีกวันหนึ่งแต่ยังตายอย่างนี้ก็ไม่ดักแล้วเก็บ แสดงว่า มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่ง ต่อมาพูดถึงรอบสุดท้ายกันละมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหม <coughs> โอ้ดี
เนี่ยเห็นทั้งตัว
มาลุ้นกันนะครับลูกสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราดักกันต่อยาวลงไปนู่นเลย โหช็อตเด็ดนะครับ3ตัวเลยนะครับลูกนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นเปล่าแซม
เห็น สี่ตัว
3ตัวนะครับสวยนะครับ มันชอบกินปลากระทะนี่นา
ทำขามันไม่ออก
หนึ่งตัวแล้วนะครับลงมาแล้ว ตัวที่สอง รอบอย่างเงี้ยออกยากหน่อยนึง แต่เข้าแล้วมันไม่ค่อยออก ออกไปสิ ที่สามสวยงามครับลูกนี้สามตัว มันชอบกินปลากระทะนะครับ
ปิดเลยป่ะ
นี่เมื่อวานเราเอาปลากระทะใส่ไว้ แต่ดูด้วยว่ากล้องมันโฟกัส หรือเปล่า
ตอนนี้ไปติดต้นไม้เห็นต้นไม้อยู่นี่
นี่นะครับปลากระบอกที่เราทอดกันสะพาน100 โลมาเรามาทำเหยื่อดักปูซะ ดูตัวนะครับ พอมันได้กินกันจนบ่อยแล้วมันไม่ค่อยมีใครกินนะครับที่บ้าน ส่วนมากไปหาน้องๆไปด้วยก็จะ ได้มาก็จะให้น้องๆไปนะครับ เมื่อวานกู้ก็ให้พานหมุยไปนะ สวัสดีฝาเวลาไปทำอย่างอื่นนะฮะลงคลองหาปูหาปลากินกัน ประหยัดกับข้าวยุคนี้หาเงินยากยิ่งโควิดระบาดด้วย อะไรที่หาเองกันได้ก็ โดยที่ไม่ต้องซื้อก็ เป็นการประหยัดเงินได้เยอะครับ นี่นะครับสวยเลยครับลูกนี้3 ตัว
ปู
ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราใส่เหยื่อไว้เมื่อวานเดี๋ยวเราดักไปนู่นเลย
ปู ปู
แต้มไทยรอบจะ ไทยเราโอเค ไปนะ ไปเหยื่อเราน่าจะพอกระรอบ
ปิดเลยเปล่า
โอเคไป
ฮะ
โอ้ นะเธอจะ หนึ่งลูกสองลูก ตรงนี้แหละ มีไม้ต้องเอ่ย นี่ดีกว่าเว้ย
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามากู้กันตอนเช้า
กดนะ
เดี๋ยว มาให้ปู
มันเขียวแล้ว ลองแวบไปก่อน
มาดูนะครับตอนนี้ก็สรุปคลิปเลยนะ อันนี้นะครับเสียดายที่มันตายเนี่ยดูตัวสวยๆด้วยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ตายไป5ตัวนะครับดักข้างบนน้ำไม่ดีแล้วที่ได้อยู่ก็ได้ใหม่ก็หลายตัวอยู่นะ นี่นะฮะอยู่ในนี่ แต่เดี๋ยว ผมอ้วนคนทำกินก็ขอจบคลิปไว้ก่อนแค่นี้นะครับ เพราะฝนมาละเดี๋ยวไม่ทันฝน ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มากู้แล้วก็ถ่ายใหม่เนาะอันนี้ก็ว่าจะไปตัดลงสักทีหนึ่งก่อนเผื่อคลิปทำเป็นคลิปสำรองเพราะช่วงนี้ฝนมันตกบ่อย ออกไปทำคลิปไม่ได้ ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ